สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานและความรักของท่านเป็นไปในแนวทางที่ดีนะคะแต่อย่างไรก็ตามเราจะต้องมีการอัปเดตดวงอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะดวงดาวมีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายราศีค่ะในอันดับแรกเลยนะคะเราก็มาดูที่ภพปัตตนิของท่านซึ่งในภพปัตตนิตรงจุดนี้นะคะก็จะหมายถึงเพศตรงกันข้ามหมายถึงความรักความผูกพันหมายถึงบริษัทห้างร้านต่างๆหรือในตรงจุดนี้ก็หมายถึงหุ้นส่วนด้วยนะคะบางท่านอาจจะมีหุ้นส่วนในธุรกิจการงานอย่างนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าที่ภพปัตตนินี้มีดวงดาวทั้งหมดสามดวงด้วยกันค่ะดาวดวงแรกเลยก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะซึ่งดาวพระอาทิตย์ดวงนี้จะมีความหมายในเรื่องการเงินของท่านเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้การเงินของท่านได้จากเพศตรงกันข้ามได้จากคนรักของท่านได้จากบริษัทห้างร้านต่างๆหรือในช่วงระยะเวลานี้บางท่านอาจได้เงินปันผลในเรื่องของการมีหุ้นส่วนอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถือว่าการเงินช่วงนี้ดีเลยทีเดียวค่ะเพราะดาวพระอาทิตย์ดวงนี้หมายถึงการเงินอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนในตรงจุดนี้อยู่แล้วนะคะแล้วดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ธาตุไฟค่ะถือว่านะคะไม่ได้มีการหักล้างซึ่งกันและกันเลยนะคะนอกจากนั้นแล้วยังมีดาวพระพุธดวงนี้ค่ะดาวพระพุธดวงนี้ก็มาจากภพสหัชชะแล้วก็ภพ วินาศเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้บางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยในเรื่องของธุรกิจและมีผลอันเกี่ยวเนื่องกับการเงินด้วยนะคะนอกจากการเงินที่ดีแล้วนะคะในเรื่องของความรักในช่วงระยะเวลานี้ก็มีเรื่องอะไรนะคะที่ท่านจะต้องมีการติดต่อพูดคุยกับคนรักของท่านหรือท่านและคนรักของท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็ช่วยกันทำมาหากินนะคะช่วยกันหาเงินหาทองนั่นเองค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่านะคะในเรื่องการงานของท่านนั้นมีดาวพระราหูนะคะโคจรมาอยู่นะคะตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมปีหกห้าแล้วเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีงานเข้ามาเยอะมากๆนะคะในช่วงตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมปีหกห้าส่งผลยาวมาจนถึงปลายปีของหกสิบหกนี้เลยค่ะ และในช่วงระยะเวลานี้ก็เช่นเดียวกันนะคะการงานค่อนข้างที่จะสะพัดการงานนำมาซึ่งกำไรกำไรหรือการงานนำมาซึ่งผลประโยชน์เรื่องการเงินให้กับท่านหรือการงานอาจจะส่งผลนะคะทำให้ท่านมีลู่ทาง ใหม่ๆในการหาเงินด้วยก็ได้ค่ะ เมื่อดาวพระราหูมาอยู่ในภพการงานเช่นนี้นะคะก็มีผลต่อเนื่องไปจนถึงเรื่องรถเรื่องบ้านและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์ของท่านในช่วงระยะเวลานี้บางท่านอาจจะมีเกณฑ์การซื้อรถขายรถซื้อบ้านขายบ้านเข้ามาอย่างนี้ก็ได้บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ย้ายที่อยู่อาศัยอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกรกฎมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ